เนื่องจากขามันนั้นต้องตะไบขาตัวนี้ จะเอาขาตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะ จะเอาขา ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนเสือลาว ไม่เอาเสือลาวครับพี่ ตัวไปตัวนี้ตัวแรกทดลอง ตัดขามันตัวนี้ครับเวลาถอด จะเอาขาตัวนี้มาต่อพี่น้อง ตัวนี้ต้องต่อตัวนี้ก่อนนะ พี่น้องต่อตัวนี้ จะต่อยังไงล่ะ ตัดก่อน ตัดนี้นะครับผมตัดเผื่อไว้ก่อนนะ ถ้าตำหลัก ตัดเผื่อไว้ก่อนประมาณ ตัดทีละอัน ตัดไม่ขาดก็หักเอาพี่น้อง ขาดอยู่ โอ้แข็งเหมือนกันเด้อพี่น้อง นี่ครับจะลองต่อนี้นะ ต่อทีละขาพี่น้อง ความพยายามนะพี่น้องโอ้ย ให้ความร้อนลงไปหน่อยดันลงไป เห็นบ่ล่ะพี่น้องเมื่อกี้โอ้ยลืม ดันขามันไป มันแป้งสุดเลยพี่น้อง ลองร้อนมือเด้อ ทีนี้ก็ง้างขามันลงไปทับแบบนี้นะพี่น้อง นะครับขา นี่ครับ เข้าแบบนี้แหละแต่ที่นี่ต้องระวัง ทำให้ตรง ทำขาหนึ่งก่อนอันนี้มันจะ ขาตัวนี้ลงไปครับ นะครับ วิธีต่อขาแบบบ้านๆ อาจจะยุ่งยากนะครับเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนใหม่พี่น้องไม่ได้เปลี่ยนใหม่ หาอะไรมันดันไว้หน่อยดิ หาอะไรดันไว้หน่อย นี่ครับ นี่ครับให้มันได้ยืดหยุ่น ลองบัดกรีหน่อยครับ ใส่น้ำยาประสานขูดแล้วเมื่อกี้นะ เพื่อเราขูดเหล็กแล้ว นะครับ โอ้ไม่เห็นเลยพี่น้อง นี่ครับ ขยายให้ดูครับ นี่ครับบัดกรี ตัวขาพี่น้อง ตัวขาแล้ว เอียงหน่อยหนึ่ง ตัวล่างก็บัดกรีนะพี่น้องไม่เห็นแล้ว บัดกรีตัวล่าง ตัวนี้ โอเค เอา โอเคแล้วครับ บัดกรีแล้วครับแข็งเป๊กอะ ตัวไหนแล้วเมื่อกี้นี่ขานี่เห็นไหม ที่ผมก่อนที่ผมจะตัดผมตะไบตรงนี้นะ งั้น งั้นบัดกรีไปอยู่ ตัดเอา ตัดใกล้ๆรูนี่ครับมันจะตัดง่ายนะครับ นี่ครับ ตัดใกล้ๆรู แล้วก็ งอกแงกงอกแงก นะครับ นะครับนะครับ ทีนี้ก็ตัดใกล้ๆรูนะครับ นี่ครับมันจะมีรู นะครับ เออเดี๋ยว ที่ผมไม่ค่อยตัดทีเดียวเลยมันกระเด็นหายไงครับ ตัวนี้ก็เสียบนะครับ ต่อตัวนี้อีกที ต่อที่ขากลางก่อนครับ ขาริมแล้วก็ขากลาง ขากลาง ตัวนี้ต้องเหงียนขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง มันมันลงไปเดี๋ยวงับตัวนั้นลงมาไม่ได้งับตัวนี้ต้อง ดันลงไป แล้วก็ เห็นไหมขามัน หางตัวนี้ลงมาทับ ใช้มือเราบีบดีที่สุดนะครับไม่ครีมจะมอง นี่ครับ ดันขาให้มันตรงไปให้มันสวยๆ มันติดอะไรติดแรงหรือเปล่า ไม่เข้าบ่ได้ ตัวนี้ต้องเอียงลงอีกนิดนึง เอียงมากไป เอียงมากไปพี่น้อง เอียงมากไป ถามว่าบัดกีขาล่างก่อนได้ไหมมันได้แต่มันไม่ตรงตรงนี้ กีมันถ้าต้องให้มันบีบกันนะพี่น้อง ก็จะนี่แหละการต่อขาเนี่ยทำให้บางทีมันก็ทำให้ ยากเหมือนกันนะ ถ้าเราบัดกีตัวล่างเราก็บิดก็ได้นะ บัดกีตัวล่างก่อนเนาะ นะครับบัดกีตัวล่างก่อน มีตัวล่างแล้วก็บิดเอานิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยบัดกีดีเอานิดนึงก่อน นะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ นี่ครับ ก็ทำให้มันตรงจะดูสวย นี่ครับสวยเรียงเอียงมาด้านนี้นิดนึง ทีนี้ก็บัดกีตัวนี้เลย ใส่น้ำมัน เห็นมาแล้วพี่น้อง พยายามแช่ตัวขาใหญ่ๆนี่ก่อนนะค่อยไหลไป